สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับอาจารย์ทองพันธ์นะครับสีสร้อยนะครับในรายการคู้หูดูแลรถนะครับกับสยามคูบตานะครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับของอาการของเครื่องยนต์ของรถเกี่ยวมีควันขาวเยอะในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของอาการควันขาวของรถเกี่ยวนะครับมันเกิดจากหลายอาการหรือว่าหลายสาเหตุนะครับที่ทุกท่านอาจจะเคยเจอนะครับของอาการของรถเกี่ยวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจุดไหนที่เราต้องตรวจสอบเบื้องต้นก่อนนะครับ ครับขั้นตอนแรกนะครับในการตรวจเช็คนะครับไส้กองอากาศนะครับว่าอุดตันหรือเปล่านะครับให้เราสํารวจนะครับรอบนอกของตัวกองอากาศก่อนนะครับว่าชิ้นส่วนยังอยู่ครบหรือว่าสมบูรณ์หรือเปล่านะครับจากนั้นนะครับให้เราถอดกองอากาศออกนะครับเพื่อดูไส้กองด้านในนะครับดูไส้กองด้านในนะครับว่าอุดตันหรือเปล่านะครับวิธีเช็คเช็คง่ายๆนะครับเราไม่ต้องดูไส้กองก็ได้นะครับมันจะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ บอกยู่แล bon right? right? like right? really ้วว่าไส้กรองอุดตันหรือเปล่าเซ็นเซอร์กอากาศนะครับตัวนี้นะครับให้เราทําการดูนะครับที่เซ็นเซอร์นะครับถ้าเป็นสีแดงลักษณะนี้นะครับที่ตัวเซ็นเซอร์แสดงว่าไส้กรองนะครับมีการอุดตันนะครับอาการของไส้กรองอุดตันนะครับถ้าโดนน้านะครับทาให้ไส้กรองเปียกนะครับก็จะมีอาการควันขาวนะครับร่วมกับควันดำนะครับปนกันมานะครับออกที่ท่อไอเสียนะครับวิธีการเบื้องต้นนะครับให้เราทําการนะครับรีเซ็ตนะครับโดยกดหนึ่งครั้งนะครับ ไอตัวสีแดงตัวนี้นะครับมันก็จะเลื่อนขึ้นนะครับถ้าสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วยังมีปัญหาอาการเหมือนเดิมนะครับผมแนะนําให้ทุกท่านนะครับติดต่อศูนย์บริการใกล้เคียงนะครับหรือโทรที่เบอร์หนึ่งเจ็ดนะครับในขั้นตอนที่2นะครับในการตรวจเช็คนะครับรถเกี่ยวไม่มีอาการฟันข่าเยอะนะครับในรถเกี่ยวของเรานั้นจะมีไส้กรองนะครับอยู่2ลูกนะครับคือเราเรียกกันอยู่คือไส้กรองลูกที่1แล้วก็ไส้กรองลูกที่สนะครับเดี๋ยวจุดแรกนะครับมาดูไส้กรองลูกที่1ก่อนนะครับะอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการตรวจเช็คก็คือตามอายุการรักษานะครับหรือว่าวิธีการเช็คเบื้องต้นง่ายๆนะครับให้เราถอดนะครับกองลูกนี้ออกมาดูนะครับแล้วก็เช็คด้วยสายตานะครับว่ามันมีเศษสิ่งสกปรกนะครับหรือว่ามีสนิมอุดตันอยู่ตามไส้กรองหรือเปล่านะครับถ้าเราตรวจพบเจอนะครับให้เราทําการถอดหรือว่าทําการเปลี่ยนใหม่ทันทีผมแนะนํานะครับให้เราเปลี่ยนนะครับให้เราเปลี่ยนไส้กรองนะครับ พร้อมกันทั้งส้กองลูที่1แล้วก็ส้ยกองลูที่2องนะครับเพื่อป้องกันปัญหาการเกิดซ้ำนะครับของอาการควันเขาวนะครับแต่เบื้องต้นนะครับอาการของส้ยกองตันเนี่ยมันก็จะควันเขาาไม่มากเท่าไหร่เป็นบางๆนะครับคนกับดํานะครับแต่อาการที่ข้างเคียงที่มันคู่กันอยู่นะครับก็จะมีอาการของเวลาเราเร่งรอบเครื่องนะครับอาจจะมีการวูบนะครับนิดนึงนะครับหรือว่าถ้าหนักเลยนะครับส้กองตันแบบมากจริงๆนะครับก็จะทําให้อาการเครื่องยนต์เนี่ยควันขาวด้วย ประกอบด้วยนะครับแล้วก็ทําให้เครื่องยนต์นะครับทํางานไม่ได้ก็คืออาจจะเร่งเครื่องแล้วก็ดับไปเลยนะครับอันนี้นะครับเป็น p อย n ์ของจุดแรกนะครับแล้วก็จุดที่2องอยู่ในถังนะครับแลือที่สําคัญนะครับเมื่อกี้เราดูไปแล้วนะครับส่กรอง1แล้วก็ส่กรอง2นะครับและที่สําคัญหนึ่งเรื่องของน้ํามันนะครับแล้วก็การจอดรถนานๆนะครับมันก็จะทําให้ค่าออกซิเจนของน้ํามันเนี่ยเสื่อมสภาพหรือว่าลดลงไปนะครับก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทําให้เกิดควันขาว นะครับเวลาสตาร์ทเครื e mm ่องยนต์หรือว่าทํางานแล้วมีควันขาวเยอะนะครับแล้วก็ในจุดต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของน้ํามันเครื่องนะครับถ้ารถเกี่ยวนะครับมีอาการปันขาวเยอะเกินไปนะครับอันนี้วิธีการสังเกตเบื้องต้นนะครับให้เราตรวจเช็คโดยการดึงก้านวัดน้ํามันเครื่องนะครับดูว่าระดับของน้ํามันเครื่องเนี่ยต่ำกว่าขีดล่างนะครับหรือว่าสูงกว่าขีดบนนะครับแต่ที่จริงในปกติเนี่ยเวลาการตรวจเช็คเนี่ยเราต้องไม่ให้มัน สูงกว่าขีดบนหรือว่าต่ำกว่าขีดล่างนะครับคือยูให้อยู่ประมาณแก็บบนหรือว่าแก็บล่างนะครับแต่ว่ายังให้ต่ำเกินไปนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนะครับในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของรถเกี่ยวนะครับควันขาวเยอะผิดปกตินะครับผมหวังว่านะครับทุกท่านนะครับจะสามารถนำนะครับคลิปวิดีโอนี้ไปใช้งานได้จริงนะครับในชีวิตประจําวันนะครับหรือว่าถ้าหากท่านเจอปัญหานะครับไม่สามารถแก้ไขเบื้องต้นด้วยตัวเองได้นะครับขอให้ทุกท่านนะครับติดต่อ ศูนย์บริการใกล้เคียงนะครับหรือว่าที่สายด่วนบริการ174 7ตของสยามคูเปอต้าได้เลยนะครับส่วนหากท่านมีข้อสงสัยนะครับนอกเหนือคลิปนี้นะครับก็ขอให้สอบถามทางคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ